Korea. I can
Ah,
I can work everywhere. I I I work also in the hospital when I felt better last time mm, because they are internet, so it's okay.
ah. <laughs> Mm.
<laughs> Good. I think you can ask quite well. Uh, can you ask me some more questions? Maybe I, I can see the problems. Yeah.
<laughs>
Yeah.
Um, so, uh, would you mind if I ask you about your personality, like uh, your style or um, like um, your family? Because I have uh, I already married and I have one child. He uh, he is a boy and he uh, he is uh, nine years old.
Mm.
So I and I think you <clears throat> maybe you may you have um maybe a daughter or a boy as well.
Yes, but it's my first child and he's he will be one year old soon. <laughs> So he is not even he will be one year old on the ninth August.
<laughs>
That's my first one, so I don't have experience about raising child.
Mm,
That this is my first one, and I am thirty-seven now, and it's my first first child.
mm,
Yes.
ah, <laughs> okay.
What you gonna ask me?
ผู้ หญิงหรือผู้ชาย
Son, he's my son.
Sorry.
Son.
Oh, son. Oh, okay.
Um, okay, good. Can you ask me that? Um, can you ask this question? ปกติกินข้าวเช้าไหม Can you ask this in English?
อ๋อ
อืม
Um, normally you eat, uh, normally you have breakfast every day.
Quite good. Yes. Yes, I do. Very good. That is, you can just ask like, do you eat breakfast?
Uh,
That's all. That's mean ปกติกินข้าวเช้าไหม
uh,
Because do does means ปกติ ปกติก็แปลว่าปัจจุบันนี้
อืม
คือปกติในในภาษาไทยก็หมายถึงปัจจุบันใช่ไหม ปกติกินข้าวเช้าไหมเขาก็ไม่ได้พูดถึงอดีตหรืออนาคตไง
ค่ะ
ก็คือคำว่า do หรือ does แปลว่าปกติ โอเค
ก็คือ Do you
Do you eat breakfast อย่างนี้เลยใช้ถ้าถ้าปกติกินไหมครูแนะนำว่าใช้คำว่า eat คนฟังจะได้ไม่ไม่ฟังผิด เออ
อืม
เดี๋ยวเขาจะได้ยินว่านึกว่ากินแล้วยังเงี้ยเออบางทีเราอาจจะเขาอาจจะไม่ทันฟังคำแรกเนาะก็ใช้
ค่ะ
eat ไปเลยเนาะถ้าถามว่ากินข้าวเช้าแล้วยัง เธอกินข้าวเช้าแล้วยังพูดว่าไง
อืม Have you eat breakfast yet?
อ่าโอเค ถ้า have has นะ have has จะเป็นช่องสามเสมอคำถามบอกเล่าปฏิเสธ
Have you eaten งั้นก็เป็น Have you eaten breakfast yet หรือว่า Have you
อ่า yeah จริงจริงๆไม่ต้องใส่
eaten ได้ไหมคะ
yet ก็ได้ เพราะว่า have has แปลว่าแล้ว หรือแล้วกับละมันอันเดียวกันใช่ไหมและยังเนี่ย คือ have has ที่เป็น
ค่ะ
verb ช่วยอ่ะมันแปลว่าแล้ว หรืออะไรนะ แล้วหรือเคย หรือคล้ายๆ did ก็ได้ บางทีเราอาจจะใช้ have has แทน did ก็ได้
อืม
อืม ใช่ มันแปลว่าอย่างนั้น อ่า
มันก็เปลี่ยนเป็น
ก็คือ
did did you have breakfast อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
breakfast ต้องเราต้องพูดชัดนะ เพราะว่า เพราะบางทีที่เขาฟังเราไม่ได้ เขาอาจจะเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าเราเราพูดว่าอะไร เพราะเราเหมือนครูได้ยินว่า break fun อะ fun เหมือนแบบอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตลกนะอะไรเขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม
อ๋อ breakfast
break fun เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อ่า breakfast
breakfast
อ่าซึ่งซึ่งการที่เราจะออกเสียงเออซึ่งเราออกเสียงโอเคอยู่นะก็ก็ให้ออกเสียงชัดทุกครั้งเพราะถ้าออกบ้างไม่ออกบ้างมันก็จะแทนที่คนฟังเขาจะฟังเรารู้แบบเขาก็จะเขาไม่ใช่คนไทยไงเขาไม่รู้หรอกว่าคนไทยเขาพูดอังกฤษแบบนี้
breakfast ค่ะ
<laughs> คือไม่ได้เราก็ต้องพูดอังกฤษแบบอังกฤษเออแล้วก็วิธีอีกอีกอย่างก็คือถ้าเราว่างอ่ะหมายถึงเราว่างจากการเลี้ยงดูลูกอะไรเงี้ยเราก็เราก็ดูสิ่งที่เราชอบเป็นคลิปอะไรพวกเนี้ยชอบดูอะไรคะแบบเวลาว่างถ่ายมือถือเนี่ยเราเราดูอะไรอืม
ค่ะ ค่ะ อืม จริงๆ I like เอ่อ documentary ก็คือสารคดีค่ะ
That's great documentary ก็โอนะก็โอเคแต่ว่ามันเป็นการบรรยายอ่ะมันไม่ใช่
อืม
คือครูไม่รู้ว่าเราดูสารคดีสัตว์หรือว่าสารคดีคนหรือว่าอะไร
อืม
เราดูเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็ส่วนใหญ่ดูสัตว์ค่ะดีสัตว์เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ อันนี้ก็อาจจะดูกับลูกก็ได้ถ้าเราแบบแล้วแต่ว่าเราจำกัดการดูจอแค่ไหนเนาะก็ก็ดีค่ะก็หรือเราสามารถเปิดคลอไว้ยังได้เลยคือมันจะซึมซับเองอ่ะมันทำให้แบบหูเราชินอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
นอกจากจะได้นอกจากจะฝึกการฟังหรือทำให้เราคุ้นเคยแล้วการออกเสียงมันก็จะมาของมันเองเหมือนกันเช่นเหมือนเราฟังเพลงอ่ะเราก็รู้ว่าเขาร้องแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้อย่างเงี้ยเออแบบเหมือนเหมือนอย่างเราสมมติเรามี
ค่ะ
roommate เป็นคนเหน่อใช่ไหมครูก็พูดเหน่อบางทีเพราะว่าครูมีนักเรียนเยอะมากเออเราก็จะติดสำเนียงเขามาเลยอย่างเงี้ยอืมครูไม่แน่ใจว่า boss ของเราอ่ะเขาสำเนียงไหนสมมุติว่าเขาสำเนียงจีนหรือสำเนียงเวียดนามหรือสำเนียงจากประเทศอะไรก็ตามอ่ะหรืออังกฤษหรือ ยู เอส เอ อ่ะเราก็ไปหาฟังพวกนั้นเออเราก็จะฟังเขาง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเออมันมีเยอะแยะเลยเกี่ยวกับอะไรก็ได้ขอเป็นอังกฤษเนี่ยอันนี้ต้องอันนี้ก็ทุกวันเลยอืม โอเค หรือหนังอะหนังจะดีพวกแบบซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะต่อเนื่องอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นซับไทย เพราะถ้าซับอังกฤษมันก็จะไม่ได้ฝึกการฟัง เพราะเราก็จะเห็นคำอ่าน แล้วก็มันเป็นการเห็นตัวสะกดมากกว่า มันไม่ได้ช่วยให้เราดูสนุก
อืม
ไม่ได้ช่วยให้เรารู้คำศัพท์อะไรเลย ถ้าเราเป็นซับอังกฤษนะ เราต้องซับไทย แล้วก็ไม่ได้อ่านอย่างเดียวเราต้องฟังไปด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า great โอเค โอเค again เธอกินอาหารเช้าหรือยัง Can you say that again?
อือฮึ
อืม
Have you eaten breakfast?
Breakfast
Breakfast.
อ่า very good เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาการตอบเนาะ
Breakfast.
โอเค Yes, I have.
ได้
Yes, I have. โอเค how about did? มันก็จะแปลว่าเธอกินข้าวเช้าแล้วหรือยัง
อืม
have has ก็คือแล้วไงหรือเคย แล้วแต่ความหมายอีกทีอะ
ค่ะ
How about did? ถ้าถามด้วย did like เธอได้กินข้าวเช้าไหมเนี่ยว่าไง
อ๋อ Did you eat breakfast?
Very good.
Breakfast.
อ่ามีเธอด้วย breakfast.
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 Fast.
Breakfast.
Breakfast.
Fast.
อ่า again.
Breakfast.
อ่าไม่ต้องเถอะ
Breakfast.
ไม่ต้องเถอะขนาดนั้นอ่ะ
Breakfast. Breakfast. Breakfast.
Fast.
Fast.
อ่าแป๊บนึงนะคะ
Breakfast.
ลองเอาเอาแค่ตัวข้างหลังสุดอ่ะอ่าลองพูด fast ได้ไหม fast
Fast.
เออ
Fast.
ก็ได้นี่คะก็มันก็แค่สั้นลง breakfast.
อ่า breakfast.
Correct. โอเค เธอได้กินข้าวเช้าหรือยัง in English เธอได้ กิน
Did you eat breakfast? Did you eat breakfast?
Yes, I did. Yes, I did แปลว่าเหมือนแบบได้กินยังอย่างเงี้ยมันก็ถามว่าเหมือนกับกินแล้วยังไหมก็ก็แล้วแต่
อืมค่ะ
อาจจะเหมือนเหมือนได้สอบยัง เธอได้สอบยังกับสอบแล้ว คือมันเหมือน มันแล้วแต่เราจะมองว่ามันเหมือนหรือต่างกัน คือมันก็ไม่เหมือนกันอะเนาะการพูดไม่เหมือนกัน Did you eat กับ Have you eaten นะ
ค่ะ
Have you eaten ก็เหมือนแบบกินกินเสร็จแล้ว กินกินจนเสร็จอะไรประมาณนี้มากกว่า
อืม
อ่าโอเค เธอจะกินข้าวเช้าไหม
You will eat
ไม่ใช่
breakfast.
มันก็ถามว่า ได้ไหมอืม
You will have.
เดี๋ยวก่อนทำไมเราเราทำไมเราเอาวิวไว้อันดับสองอะโอเค
Will you have อ๋อต้องเป็น will ป่ะคะ Will you have เพราะมันเป็นคำถาม Will you have breakfast?
Yes, I will. No, I won't. Correct. เธอกำลังกินข้าวเช้าหรือเปล่า
Are you eat Are you eating breakfast?
Again, again.
Are you eating breakfast?
คือเราออกเสียงเราออกได้แล้วเราก็ให้ออก breakfast ไปเรื่อยๆเราไม่ต้องเราไม่ต้องตัด s ออกได้ไหมอ่ะอ่ะ
อ๋อ
again
break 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 อ่า Are you eating breakfast?
อ่ะพูดมา
Are you eating breakfast?
Yes อ่ะพูดพอพูดได้แล้วก็ก็ได้แล้วไม่ต้องซ้ำละอ่ะ Yes I am.
อ่ะ อ่ะ
No I'm not. โอเคอ่ะ Do you have any question now about asking questions?
เออถ้าจะถามว่าเออแบบทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะลอง
มีข้าวเช้ากับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะก็พูดมาเลยครูจะได้รู้ว่าเรางงตรงไหน ต้องต้องกล้าพูดค่ะ
อืม
อันดับแรกเราต้องมั่นใจมีความมั่นใจไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ถ้าเขาไม่เข้าใจเดี๋ยวเขาบอกเราเอง ครูก็จะบอกเหมือนกัน
อ่าฮะ
อืม
เอ่อ What type of food did you eat?
Uh, I ate I think I ate Thai or Chinese. Yeah. อ่ะเราถามคำถามที่เราถามแปลว่าอะไร แปลคำถามตัวเอง
หรือว่าอาหารประเภทไหนที่คุณชอบทานที่ที่คุณทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวก่อน เอาเอาชัดๆ ขอขอแบบเดียว <laughs> จะชอบหรือจะไม่ชอบหรือไง ขอคำถาม
อืม
เหมือนแปลคำถามตัวเองสิอืม
เอ่อถามว่า อ่ะโอเคโอเคค่ะถามว่าคุณเอาโทษทีค่ะคุณทานอาหารแบบคุณถามถามถามว่าคุณจะคุณทานอะไรอย่างเงี้ยสมมติเราถามว่าเออเราเราทานข้าวแล้วถามว่าเออแล้วทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่า
อ๋อทานอะไร
what food do you eat ใช่ค่ะ
อ่ะอีกรอบสิอ่ะ in English.
ถามว่า what food เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เป็น what food อ่า did you eat?
Very good. I ate uh for breakfast I ate um fried pork and rice.
อื
Very good.
ม
Yeah, for lunch <laughs> ไม่ต้องแล้วเนาะจริงๆทำ breakfast.
<laughs>
Very good. เพราะว่าถ้า what type ก็คือประเภทไหนไง ประเภทไหนคุณก็ตอบไทยจีนใช่ไหม
อ๋อ อ่า
หรือมังสวิรัติอะไร
ค่ะ
Very good. โอเค อ่า เก่งมากเลยเนี่ย เนี่ยจะถามได้แล้วเนี่ย โอเค มันเป็นทีนี้เป็น W.